อ่ะ ไม่ต้องมาขยันถามนะคะเห็นถามกันทุกวันเลย เรื่องอาจารย์ตื่นธรรมอาจารย์เบียร์อะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวก็มาคอมเมนต์แล้วคิดยังไงกับอาจารย์ตื่นธรรมไม่คิดอะไรทั้งนั้นค่ะไม่ต้องมีความคิด บางเรื่องคิดเองบ้างก็ได้มึงไม่ต้องมาให้คนอื่นชักจูงชี้นำหรอก ชอบก็ติดตามเขาฟังเขาไม่ชอบก็บล็อกไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปติดตาม มันมีแค่นั้นเอง ไม่เห็นต้องคิดเยอะเลย บางเรื่องก็เรื่องง่ายๆมึงก็ขยันไปถามเขาแล้วพอเขาตอบมึง ไม่ถูกใจ ไปว่าเขาหยาบคายบ้างอะไรบ้าง พูดไม่เพราะบ้างอะไรบ้าง โฟกัสสิ่งที่เขาอธิบายมันมีเหตุผลไหม มันตรงกับหลักธรรมหรือว่ามันขัดกับหลักธรรม เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์สอนธรรมะใช่ไหมเขาเป็นคนที่ตื่นเพราะธรรมเขาก็บอกอยู่ชื่อเขาคนตื่นธรรมคือตื่นเพราะธรรม เขาก็เล่าสตอรี่เขาอยู่นะเขาเป็นมาทุกอย่างแล้วใช่ไหม ทางไสยศาสตร์ไสยศาสตร์อะไรเขาก็ทำมาหมดก็ไปฟังเขาถ้าได้ประโยชน์ก็ฟัง ถ้าฟังแล้วไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องไปฟัง แล้วเวลาไปถามคำถามอะไรกับใครอ่ะ ถามคือต้องการความรู้ไปเอาความรู้ ถ้ามึงมีธงแล้วมึงไม่ต้องไปถามหลายคนมันชอบถามคำถามมึงมีธงแล้วมึงจะไปถามเขาทำไม ถามแล้วอยากให้เขาตอบแบบเอาใจถูกใจเขาไม่ตอบหรอก เขาก็ตอบตามหลักธรรม โฟกัสสิ่งที่เขาพูดว่ามันตรงตามหลักธรรมหรือว่ามันขัดกับหลักธรรมแค่นั้นก็พอก็บางเรื่องมึงไม่น่าไปถามอ่ะ บางคนนะมันใช่เรื่องไหมเรื่องเสาฟงเสาไฟหน้าบ้านอย่างเงี้ย เสาไฟอยู่หน้าบ้านมีอะไรไหม เออตู้เย็นอยู่หน้าห้องน้ำมีอะไรไหมเนี่ยมึงคิดกันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วมึงต้องคอยแบบ ให้คนแบบต้องมาคอยแนะนำมาคอยบอกกับเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็สมควรให้เขาด่า ก็สมควรให้เขาด่า ถ้าไม่อยากให้เขาด่าก็ไม่ต้องไปถามคำถามกับเขา แค่นั้นไม่ได้อวยเขานะ เดี๋ยวจะหาว่าดิฉันอวยเขาดิฉันไม่ใช่เป็น เอฟ ซี เขาอะไรเขาแต่ ดิฉันเห็นว่าหลายอย่างที่เขาพูดมันเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์คนพุทธมันก็ต้องฟังอะไรที่มันเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าสิ อันนี้ไม่เอาคำสอนเอาแต่ความเชื่อมึงเอาแต่ความเชื่อความเชื่อแบบงูงูปลาปลาฟังมาแล้วจะไปเถียงกับเขามันจะไปเถียงกับเขาได้ไง เอาอะไรไปงัดกับเขาล่ะ หลังไม่มีอะไร หลังไม่มีหลัก ที่อิงไม่มีอะไรหลักการก็ไม่มีมีแต่หลักกู มีแต่ว่าถือกันมาแบบนี้เชื่อกันมาแบบนี้อ่ะพอเขาพูดตามธรรมะหาว่า เขามีทิฏฐิ ดิฉันก็โดนว่าบ่อย ไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกอีแพรรี่มันมีทิฏฐิทิฏฐิมันเยอะ อ่ะกูเรียนมาแล้วมึงไม่ให้กูพูดตามธรรมที่กูเรียนมึงให้กูเรียนไปทำไม ถ้าอยากเอาความสบายใจตัวเองไม่ต้องไปถามใครเวลามีปัญหาน่ะ มึงไม่ต้องไปถามใครหรือ ง่ายสุด คิดว่าฟังใครแล้วสบายใจมันตรงจริตง่ายสุดเลยคือมึงฟังใครแล้วตรงจริตกับมึงมึงก็ไปฟังคนนั้น เขาศีลเท่าไหร่เขาไม่ใช่พระ เขาศีลแปดใช่ไหมเห็นมีคนบอกว่าเขาถืออุโบสถศีลนะถือหรือไม่ถือไม่รู้แหละศีลห้าศีลแปด เขาก็พูดตามปุถุชนฆราวาสสอนธรรม ถ้ามึงอยากฟังแบบคนพูดไปเพราะมึงก็ไปฟังพระสิ เยอะแยะพระที่ก็สอนธรรมะก็ไปฟัง แค่นั้นเอง เออถ้าเขามีพฤติกรรมอะไรที่มันขัดกับสิ่งที่เขาสอนค่อยตำหนิติเตียนเขาแต่ว่าไปโฟกัสไอ้แค่คำหยาบไม่ลื่นหูก็ไม่ต้องไปฟัง มึงก็ไม่ต้องไปฟัง ถามว่าทำไมที่เขาพูดคนฟังเยอะก็เพราะว่ามันตรงไงมันตรงไปตรงมา ที่อาจารย์แดงกีตาร์มึงยังฟังได้เลยอันนั้นหนักกว่าอีกกูแนะนำให้มึงไปฟังอาจารย์แดงกีตาร์นะมึงจะได้แบบบรรลุธรรมกันไปเลย เออไม่ต้องมาถามแล้วเห็นไรแพรรี่คิดยังไงกับอาจารย์ตื่นธรรม ฟังแล้วได้ประโยชน์หรือเปล่าแค่นั้น ไม่มีใครที่ไม่ถูกติติงค่ะ พูดมากก็โดนนินทามึงไปดูในธรรมบทนะนะ สอนธรรมเยอะก็ไม่ฟัง มันบอกว่าอุบาสกไงอตุละอุบาสกไง มันมีอุบาสกคนหนึ่ง พระเทศเยอะมันก็บอกว่าเทศยาวไปขี้เกียจฟังพระเทศน้อยมันก็บอกว่าทำไมพูดน้อยจัง พระนั่งนิ่งมันก็บอกว่าทำไมเป็นใบ้ พระพุทธเจ้าก็เลยสอนนั่นแหละเพราะอตุละอุบาสกนั่นแหละเป็นต้นเหตุก็เลยบอกเออนั่นแหละ คนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายติติงมันไม่มีในโลกนี้หรอก สรุปคือตามจริตเลยเอาจริตเราเป็นที่ตั้ง แต่จะไปว่าเขา ให้เขาเปลี่ยนคำพูดคำสอนอย่างอื่นที่มันไม่ตรงกับหลักธรรมเขาไม่ทำหรอกเขาจะไปทำได้ไง เพราะว่าเขาเป็นช่องเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอาจารย์ตื่นธรรม นะอันนี้เอาแค่พูดเรื่องคำสอนเรื่องพฤติกรรมไม่รู้ มึงจะนับถือเขาอะไรเขาก็ไปดูสิว่า พฤติกรรมเขาน่านับถือไหมน่ายกย่องไหมเออถ้าเห็นว่าพฤติกรรมเขาสิ่งที่เขาปฏิบัติกับสิ่งที่เขาพูดเขาสอนมันตรงกันมันไม่ขัดกันไม่แย้งกัน ก็ค่อยไปนับถือเขาเป็นอาจารย์เขาก็ไม่ได้อยากให้ใครมานับถือเขาเป็นอาจารย์นี่ เนี่ยพูดเดี๋ยวก็จะหาว่า มาแก้ต่างมาไม่ใช่ขี้เกียจเพราะว่าขี้เนี่ยที่อัดคลิปเนี่ยไม่ใช่อะไรขี้เกียจ เดี๋ยวก็มีแต่คนมาถามคิดยังไงคิดยังไง ไม่คิดยังไงทั้งนั้นเพราะคิดเองได้ อันนึงที่อยากจะฝากไว้เลยอะไรที่คิดเองได้คิดกันเองบ้างเถอะโตกันแล้วจะต้องไปเที่ยวถามคนนั้นคนนี้ทำไม บางคำถามอะมันเป็นคำถามเหมือนคนไม่มีสมอง เกิดมาก็เหมือนเหมือนกันผ่านการศึกษามาเหมือนเหมือนกัน ไอ้เรื่องแค่เบสิกอย่างเงี้ยใช้ชีวิตให้มันแบบ ง่ายๆด้วยตัวเองมันไม่ต้องไปถามคนอื่นไม่ต้องคอยให้มีคนแบบ อาจารย์ตื่นธรรมหรือใครมาต้องมาคอยพูดคอยบอกเราหรอกเรื่องง่ายๆดิฉันไม่คิดยังไงเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดดิฉันก็รู้เหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่รู้อยู่เพราะว่ามันเป็นหลัก เหตุปัจจัยมันเป็นสิ่งที่คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธบริษัทมันก็ต้องปฏิบัติอยู่แล้วเพียงแต่มึงไม่ได้ปฏิบัติกันไง เป็นคนพุทธแต่มึงเอาเรื่องหลักฮวงจุ้ยไปถามเขาอย่างเงี้ยมันก็น่าโดนด่าแหละก็ไม่ต้องไปเป็นคนพุทธ ก็ไปกราบชินแสซะก็จบ เป็นคนพุทธแต่ไปมูกันไปไหว้กัน ก็ไปนับถือไสยศาสตร์ถ้าไม่ต้องนับถือพุทธศาสตร์ก็จบเอาให้มันชัดๆไปแต่อย่างหนึ่งชีวิตมันก็จะไม่สับสนมันก็จะมีแนวทางมันไม่ได้ผิดนะ อยากเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก็ไปไสยศาสตร์เลยอยากเชื่อชินแสก็ไปทางชินแสไปเลย เอาให้มันเป็นทางหนึ่งชีวิตมันก็จะสงบสุข อันนี้ขัดแย้งในตัวเองพุทธก็จะเป็น พุทธก็จะเป็นจีนก็จะเป็น ไสยศาสตร์ก็จะเป็นเอาสักอย่างหนึ่งชีวิตมันหาหลักไม่ได้ไงคนทุกวันเนี้ย มันหาหลักไม่ได้ มันคอยแต่อยากจะไปยึดคนอื่นยึดคนนั้นคนนี้มาเป็นหลัก ทั้งๆที่หลักที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ก็คือตัวมันเองนั่นแหละอัตตทีปาไงต้องมีตัวเองเป็นหลัก มีธรรมะมีหลักการเป็นหลักมันก็เอาชีวิตรอดได้ไม่ต้องไปคอย ถามคนนั้นคนนี้อยู่คิดยังไงคิดยังไงไม่คิดยังไงเพราะคิดเองได้จบ ทุกคนก็ควรเป็นแบบเดียวกันคือทำอะไรคือคิดเองเป็นคิดเองได้จบ ถ้าถ้าเมื่อไหร่คิดเองเป็นคิดเองได้มันก็จบแล้วไม่ต้องไปถามว่าคิดยังไงกับคนนั้น เขาจะพูดหรือเขาจะไม่พูดไม่ได้มีผลอะไรกับดิฉันนี่เพราะดิฉันคิดเองเป็น คิดเองได้คิดเองเป็นใครจะพูดยังไงก็ให้เขาพูดไปสิเขาพร่ำไปสิเขาก็พูดในช่องของเขานี่ มันอยู่ที่ว่าตัวเราคิดเองเป็นหรือเปล่าถ้าคิดเองไม่เป็นก็สมควรให้เขาด่าเขาสอนก็มึงคิดเองไม่เป็นมึงต้องไปถามเขาไง เออเสาไฟอยู่หน้าบ้านได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยมึงยังแบบต้องเอามาให้ชีวิตมึงปวดหัวกับเสาไฟอย่างเงี้ย มีเลขไม่ดีเป็นอะไรไหมตู้เย็นเป็นอะไรไหมบันไดเป็นอะไรไหม ชีวิตมึงไม่ควรมึงไปนอนกลางถนนเถอะชีวิตมึงอะ จบไม่ควรอยู่ในบ้านไม่ต้องไม่ควรมีบ้านอาศัยเพราะอะไรก็ไม่สบายใจไปหมดแค่นี้ฝากด้วยอย่าลืมสั่งกะปิล่ะ พิมพ์คอควายหนึ่งมา <laughs> ขายกะปิอยู่แอบ tie-in พูดธรรมะแล้วต้อง tie-in ด้วยช่วงสุดท้ายแค่นี้แหละไม่ต้องมาถามแล้วนะว่าคิดยังไง รำคาญคิดเองเป็นคิดเองได้ไม่คิดยังไงทั้งนั้น